นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่503กับชื่อตอนในเมื่อข้าอยากให้เจ้าตาย เจ้าก็ต้องตายก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่คอย support เราในทุกๆช่องทางเนาะเอาละครับเนื้อหากำลังเข้มข้นไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่พระเอกของเรานะครับไล่ล่าลานนี่ทูตจากดินแดนรั่วหลี่บัดนี้นั้นเขาก็ดูเหมือนจะเตรียมการมาเป็นอย่างดีนะครับในการหนีพระเอกของเรานั้นที่ยังไม่สามารถจัดการได้ก็ได้ใช้การ์ดจำแลงนะครับแปลงเป็นร่างอวตารโลกุตรกายดอกบัว9กีบที่มีความสูงของร่างอวตารกว่า150ฟุตและออกคำสั่งนะครับให้จัดการกับชาวชนเผ่าอื่นเหล่าผู้ฝึกยุทธผู้ใช้ดาบทั้ง100คนนะครับที่บินผ่านมามีภารกิจที่จะต้องทำเป็นเพราะเสียงร้องและขนาดของเทียนกูทำให้ทุกคนต่างก็หันมาสนใจในตอนนี้เหล่าผู้ฝึกยุทธที่ผ่านทางมานะครับเดินทางมาพร้อมกับดาบในมือผู้ฝึกยุทธทั้ง100คนมองเห็นปีกขนาดใหญ่นะครับ ปีกขนาดยักษ์คู่หนึ่งกำลังพุ่งตกลงมาในขณะนั้น พวกเขาอยู่ห่างกับสัตว์ร้ายขนาดยักษ์นี้ไปหลายไมล์เป็นเพราะมีผู้ฝึกยุทธทั้งสองฝ่ายกำลังต่อสู้กันดังนั้นบุคคลที่3อย่างจอมยุทธผู้ใช้ดาบทุกคนจึงหวังที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการต่อสู้เป้าหมายของพวกเขามีเพียงอย่างเดียวผู้ฝึกยุทธทุกคนล้วนต้องการจับเซียนกูนะครับสัตว์ร้ายมาครอบครองแต่เมื่อเข้าใกล้สนามต่อสู้มากขึ้นผู้ฝึกยุทธทุกคนนะครับที่มองเห็นร่างเทียนกูถูกพลังฝ่ามือขนาดใหญ่ซัดเข้าใส่ทุกคนต่างก็หยุดมองดูชายชราจากด้านหลังของเตียนกู ผมของชายชราผิวไหวในสายลมดวงตาของเขาเฉียบคมชายคนนั้นสวมชุดคลุมของชาวเต๋าแค่ได้เห็นรัศมีของชายคนนี้นะครับเพียงพอแล้วที่จะทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกเคารพในตัวชายคนนี้ แม้ว่าชายคนนี้นะครับจะเป็นชายชราแต่ก็ไม่อาจตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอกได้ชายชราคนนี้หาได้ดูอ่อนแอไม่ ในตอนนี้ทุกคนนะครับในตอนที่ทุกคนตัดสินใจจะบินต่อไปเพื่อเข้าไปให้ใกล้ที่สุดในตอนนั้นเองพลังอวตารก็ได้ปรากฏขึ้น มันเป็นร่างอวตารที่มีความสูงกว่า150ฟุตนะครับและมีความกว้างอีก40ฟุตอวตารที่ได้เห็นนะครับมีกลีบดอกบัว9กลีบคอยล้อมรอบดอกบัวทองคำเอาไว้ผู้ฝึกยุทธใช้ดาบทั้ง100คนต่างก็ตกตะลึงทุกคนตกใจเกินกว่าที่จะขยับไปไหนในเวลาเดียวกันทุกคนก็ได้ยินเสียงของชายชรากำจัดชนเผ่าอื่นซะเมื่อได้ยินเสียงดังนะครับทุกคนรู้ได้ทันทีว่าชายชราคนนี้กำลังข่มขู่ทุกคนไม่ว่าชายชราคนนี้จะเป็นมิตรหรือศัตรู ผู้ฝึกยุทธใช้ดาบทุกคนนะครับที่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดต่างก็ล้มเลิกความคิดที่จะจับเทียนกูไปในทันทีทุกคนต่างเหลือบมองไปยังทิศทางที่ลู่โจชี้นะครับทิศทางนั้นมีผู้ฝึกยุทธหลายคนพยายามหนีออกจากพื้นที่ที่เทียนกูตกลงพื้นเวลาไม่คอยใครนะครับผู้อาวุโส ที่เป็นผู้นำของเหล่าผู้ใช้ดาบรีบสั่งการด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น สังหารชนเผ่าอื่นซะ สังหารชนเผ่าอื่น ใครกันล่ะครับที่จะกล้าขัดคำสั่งของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบล่ะ ทุกคนนะครับได้เลิกคิดวอกแวกไปในทันทีผู้ฝึกยุทธทั้ง100 คนรีบพุ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยดาบที่มีทุกคนต่างก็ใช้ความเร็วสูงสุดในการไล่ล่า เมื่อผู้ฝึกยุทธที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบนะครับได้ขอความช่วยเหลือเป็นธรรมดาที่ทุกคนอยากที่จะทำคะแนนให้ดีที่สุดนะครับทุกคนไม่เคยรู้สึกเป็นเกียรติขนาดนี้มาก่อนผู้ฝึกยุทธที่ใช้ดาบยังคงไล่ล่าไล่ตามชนเผ่าอื่นอย่างกระตือรือร้นทุกคนต่างก็สร้างดาบพลังงานนะครับก่อนที่จะปลดปล่อยไปเพื่อที่จะโจมตีไปที่ด้านหน้าอย่างรวดเร็วต้นไม้ข้างหน้านะครับถูกดาบพลังงานทั้งหลายโจมตีจนหักโค่นดาบพลังงานที่เกิดจากเหล่าผู้ฝึกยุทธนับร้อยนะครับได้ไหลไปราวกับฝูงปลาที่กำลังแหวกว่ายผ่านคลื่นมหาสมุทรลานี่ชาวรั่วดีนะครับเหลือบมองไปในขณะที่ตัวของเขากำลังโดนอุ้มฝูงชนที่กำลังไล่ตามเขานะครับ ได้ทำให้ดวงตาของเขาเบิกกว้างอย่างที่ไม่เคยเป็นหนีเร็วเข้าเร็วกว่านี้อีกปรมาจารย์แห่งจินจิงซานเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบของจริงมันไม่ใช่ข่าวลือแต่อย่างใดแล้วเหตุใดทำไมปรมาจารย์แห่งจินติงซานถึงไม่โจมตีชนเผ่าอื่นหรือยึดครองดินแดนอื่นๆกันล่ะในตอนนั้นเองนะครับทุกคนก็นึกไปถึงการละเล่นของแมวกับหนูแมวมักจะเล่นกับเหยื่ออย่างหนูก่อนที่จะฆ่ามันแม้ว่าหนูจะมีปีกงอกออกมาก็ตามแต่ถึงแบบนั้นมันก็ไม่อาจหนีจากแมวไปได้ในตอนนั้นเองนะครับความสิ้นหวังเริ่มเพิ่มพูนขึ้นลานนี่ที่คิดแบบนั้นก็หายใจลำบากในเวลานั้นนะครับลูกน้องของเขากำลังหุ้มลานนี่เพื่อพาหนีอยู่ก็ได้หยุดวิ่งลานนี่ที่เห็นแบบนั้นขมวดคิ้วเฮ้พวกเจ้าหยุดทำไมนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนี่มันไม่ใช่ความผิดของพวกเราซะด้วยซ้ำลูกน้องของลานนี่นะครับได้พูดขึ้นเขานั้นได้แต่สาปแช่งไปที่ลานนี่นะครับผู้เป็นเจ้านายอยู่ในหัวใจ ลูกน้องที่อุ้มลานนี่นะครับ อยู่นะครับก็ได้เกรงแขนและเหวี่ยงลานนี่ออกจากตัวเมื่อสลัดลานนี่ออกไปได้นะครับชายคนนั้นก็ได้ถูกดาบพลังงานปริศนาที่ลอยจากด้านหลังเสียบแทงจนล้มลงกับผืน เหล่าลูกน้องผู้โชคร้ายนะครับหันไปมองรอบตัวหลังจากนั้นพวกเขาก็เหลือบมามองที่ร่างอวตารโลกุตารกายร้อยวิถีดอกบัวเก้ากีบ ในเวลานี้ดูเหมือนว่าเวลา10 วินาทีได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับเพียงแค่พริบตาเดียวพลังอวตารที่ได้เห็นก็เริ่มเลือนลาง เป็นเพราะเจ้าแท้ๆเป็นเพราะเจ้าแท้ๆที่ลากพวกเรามาเกี่ยวข้องเรื่องแบบนี้ลานนี่ที่กำลังทนทุกข์ทรมานอย่างหนักกับอาการบาดเจ็บที่ได้รับนะครับตัวเขาต้องรับบาดเจ็บเพราะฝ่ามือสละปัญญาถึง2 ครั้ง2 คราด้วยกันและการที่ลานนี่รอดมาได้นั้นเพราะว่าเขามีเทียนกูด้วยพลังแห่งพันธะแห่งโชคชะตานะครับทำให้ลานนี่สามารถโยกย้ายความเสียหายส่วนใหญ่ไปอยู่ที่เทียนกูได้แม้ว่าจะทำแบบนั้นแต่ตัวเขาก็ยังคงบาดเจ็บสาหัสใกล้ตายอยู่ดีบาดแผลจากการโจมตีและบาดแผลจากการตกจากที่สูงทำให้ลานนี่นั้นหายใจรวยรินเต็มที่ เจ้านี่เป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบจริงๆด้วยโลงศพบรรพบุรุษที่ทิ้งให้เป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างดีการที่ปรมาจารย์แห่งจินถิงซานไม่สามารถทำลายโลงศพได้นั่นเท่ากับว่าเขาไม่ใช่ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบแล้วเขามีพลังอวตารแบบนั้นได้ไงกันล่ะไอ้โง่เอ้ยในตอนนั้นเองนะครับผู้ฝึกยุทธใช้ดาบนับร้อยคนก็ได้ค้นหาลานนี่ด้วยดาบที่พวกเขามีผู้อาวุโสทางนี้พบเป้าหมายแล้วเฮ้อถ้าจับเป็นได้ก็จับเป็นมันซะขอรับลูกน้องของลานี่ไม่สนใจเรื่องอะไรอีกต่อไปนะครับพวกเขานั้นกัดฟันก่อนที่จะชี้ไปที่ลานี่ที่กำลังนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นท่านหัวหน้าท่านน่ะเป็นผู้หาเรื่องดิ้นรนท่านน่ะเป็นผู้รนหาเรื่องเองเพราะแบบนั้นก็จงชดเชยในสิ่งที่ท่านทำเสียเถอะเหล่าลูกน้องทุกคนนะครับผู้เสร็จก็ได้หันหลังนี้วิ่งอย่างไม่คิดชีวิต ผู้ฝึกยุทธนะครับที่ใช้ดาบหลายคนตามเสียงมาพวกเขาได้แต่ แบกลานนี่ขึ้นมาก่อนที่จะพากลับไปหาชายชราในขณะนั้นเองนะครับผู้ใช้ดาบคนอื่นๆยังคงไล่ล่าพวกที่เหลือที่หนีก่อนหน้านี้การไล่ล่าครั้งนี้นะครับทำให้ได้ยินเสียงคร่ำครวญเป็นระยะระยะ ลู่โจเฝ้ามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนอากาศนะครับตัวเขาเอามือลูบเคราข้างหนึ่งก่อนที่เอามือไขว้หลังดูเหมือนว่าการมีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยง่ายขึ้นจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับถูกเวลาถูกที่ถูกเวลาไปซะหมด ถ้าหากผู้ฝึกยุทธใช้ดาบทั้ง100คนไม่ได้ผ่านทางมาตอนนี้นะครับลู่โจคงต้องใช้การ์ดโจมตีของเพชฌฆาตนะครับเพื่อจัดการกับชนเผ่าอื่นถึง6ใบแต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นแล้วหลังจากที่ผ่านไปหลายชั่วโมงนะครับผู้ฝึกยุทธใช้ดาบนับร้อยก็ได้บินกลับมาพวกเขานะครับ สองคนได้แบกลานนี่ที่มีสีหน้าเศร้าโศกนะครับเสื่องซึมกลับมาผู้ฝึกยุทธนอกเหนือจากนั้นสองคนนะครับก็ได้ล้อมรอบลานนี่ไว้อย่างใกล้ชิดเมื่อผู้อาวุโสนะครับซึ่งเป็นผู้นำในการจัดการทุกอย่างเรียบร้อยตัวเขาก็ได้คารวะให้กับลู่โจบนอากาศผู้อาวุโสข้าขอถามอะไรท่านได้ไหมท่านก็คือผู้อาวุโสจีเทียนเต้าปรมาจารย์แห่งจินถิงซานสินะลู่โจเหลือบมองอย่างเยือกเย็นก่อนที่จะถามกับเจ้ารู้จักข้าอย่างนั้นเหรอคำพูดของลู่โจสั้นๆนะครับเปรียบเสมือนกับการยืนยันตัวตน ผู้อาวุโสคนนั้นก่อนจะคารวะก่อนจะพูดอีกครั้งข้าคือมาชิงแห่งสำนักชิงหยุนขอคารวะผู้อาวุโสด้วยทุกๆคนต่างก็โค้งคำนับอย่างพร้อมเพรียงกัน คารวะผู้อาวุโสจี เจ้ามาที่นี่ทำไม พวกเราได้รับเชิญจากสำนักเผิงไหลให้ไปร่วมงานเลี้ยงของเกาะพวกเขามาชิงได้ตอบกลับมาอย่างตรงไปตรงมาสำนักเผิงไหลอย่างนั้นเหรอ ลู่โจคุณคิดอยู่ชั่วครู่นะครับตัวเขาที่ได้พบกับหวางซื่อเจียเจ้าแห่งเกาะเผิงไหลในตอนที่อยู่มณฑลจริงมาแล้วเกาะเผิงไหลในตอนนี้กำลังเจออุปสรรคอย่างนั้นเหรอมาชิงตอบกลับไป เกาะเพิงไหลบัดนี้กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาบางอย่างอยู่เป็นเพราะสำนักชิงหยุนของพวกเรามีความสัมพันธ์อันดีกับเกาะเพิงไหลมาโดยตลอดเพราะแบบนั้นพวกเราจึงต้องให้ความช่วยเหลือกับชาวเกาะเพิงไหลเมื่อลู่โจได้ยินเช่นนั้นนะครับตัวเขาก็ไม่ถามอะไรต่อยังไงซะเรื่องต่อจากนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเขามาชิงได้เอามือชี้ไปที่ลานี่ที่ใกล้ตายก่อนจะพูดต่อผู้อาวุโสจีชนเผ่าอื่นถูกกำจัดหมดแล้วชายคนนี้เป็นเพียงคนเดียวที่เหลือรอดอยู่ดูเหมือนว่าชายคนนี้นั้นกำลังใช้ลมหายใจเฮือกสุดท้ายอยู่ดีมาก ลู่โจรูปเขาอย่างเยือกเย็นเป็นเพราะ ลู่โจเป็นผู้อาวุโสกว่าและยังมีพลังเหนือชั้นกว่าพวกเขานะครับเพราะแบบนั้นลู่โจจึงไม่ต้องพูดขอบคุณอะไรให้มากความ สาวก ของสำนักชิงหยุนได้ฟังแบบนั้นต่างก็รู้สึกยินดี มาชิงได้ขยับนิ้วเล็กน้อยนะครับในตอนนั้นเองดาบพลังงานก็ถูกสร้างขึ้นถึงแม้ว่าชนเผ่าอื่นถึงแม้ว่าจะเป็นชนเผ่าอื่นแต่ยังไงเขาก็ยังมีหัวใจไม่จำเป็นต้องทรมานอีกต่อไปผู้อาวุโสจีให้กาปลดปล่อยชายคนนี้ให้พ้นจากความทุกข์ทรมานเองเมื่อพูดจบนะครับดาบพลังงานก็ได้แยกตัวออกเป็น5ส่วนดาบพลังงานได้พุ่งเข้าหาลานนี่มาชิงนะครับที่กำลังสังหารลานนี่ถูกลู่โจห้ามไว้เสียก่อนหยุด มีอะไรหรือผู้อาวุโสมาชิงได้เรียบดาบพลังงานกลับมาในทันทีนะครับในตอนนี้ตัวเขาไม่กล้าเคลื่อนไหวอีกต่อไปมาชิงโค้งคำนับก่อนที่จะคารวะรอคำสั่งชาวรั่วรีทั้งเจ้าเล่ห์และยังเป็นเจ้าแผนการข้าคงจะปล่อยให้เขาตายไปแบบง่ายๆไม่ได้หรอกนะ ท่านก็พูดถูกผู้อาวุโสข้าไม่ได้ทันคิดให้ถี่ถ้วนข้าจะใช้ วิธีปลดปล่อยแบบหยาบคายเช่นนี้ได้ยังไงกันมาชิงหันหลังกลับข้าจะประหารเขาให้สมศักดิ์ศรีด้วยขีดแดนพลังแห่งดาบเองลู่โจขมวดคิ้วเจ้านี่มันฟังไม่รู้เรื่องเยอะไงกันวะ พอได้แล้วเอ๋ ในตอนนั้นลู่โจก็ได้ชูฝ่ามือขึ้นนะครับมาชิงเห็นแบบนั้นตัวเขาก็ได้ส่งสัญญาณให้กับทุกคนข้าเข้าใจแล้ว ถอยก่อนทุกคน ครับเหล่าสาวกได้บินถอยกลับไปที่ ด้านหลังด้วยท่าทีที่งุนงง ลู่โจได้ใช้วิชาพลังวิเศษของตัวเองนะครับในตอนนั้นเองระหว่างนิ้วของเขาก็มีแสงสีฟ้าจางๆออกมาพลังแสงสีฟ้าได้มาพร้อมกับพลัง ตัวอักษรสละปัญญามายูชิงนะครับที่เห็นแบบนั้นก็ได้อุทานออกมาด้วยน้ำเสียงอันแหบห้าวนะนี่มันฝ่ามือสละปัญญาในขณะนั้นเองนะครับดวงตาของลานี่ก็เบิกกว้างอย่างเห็นได้ชัดลานี่จำพลังฝ่ามือนี้ได้ดีนะครับตัวเขาโดนไปแล้ว2 ครั้งมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดลานี่ที่เห็นแบบนั้นได้รีบกางแขนออกมา สาวก2คนคอยจับลานี่เอาไว้นะครับได้กระเด็นเพราะลานี่ลู่โจเห็นแบบนั้นได้ใช้ฝ่ามือโจมตีไปที่ลานี่มาชิงกระหมวดคิ้วชาวรัวลีพวกนี้เป็นพวกเจ้าเล่ห์เสียจริงในตอนแรกนะครับลู่โจตั้งใจจะใช้พลังวิเศษ1 ใน 3ที่ตัวเขามีแต่เมื่อเห็นว่าลานี่สามารถรอดมาถึงตอนนี้ได้ความโกรธที่มีของลู่โจก็ปะทุขึ้นมาตัวเขาได้พูดอย่างเย็นชาในเมื่อข้าอยากให้เจ้าตาย เจ้าก็ต้องตายฝ่ามือสละปัญญาได้ทวีคูณความรุนแรงขึ้นถึง2 เท่านอกจากพลังทำลายล้างแล้วนะครับมันยังมีความเร็วที่เพิ่มพูนตามมาเช่นกันลานนี้นะครับรวบรวมแรงทั้งหมดเพื่อวิ่งหนี ด้วยความกลัวนะครับนี่มันพลังอวตารของนี่คือพลังของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบสินะลานนี่ที่ถูกความสิ้นหวังครอบงำนะครับตูมเป็นพลังฝ่ามือนะครับที่ได้ซัดเข้าใส่ร่างของลานนี่ไปเต็มๆทั้งใบหน้าหน้าอกแขนและขาของเขาต่างก็ได้รับความรู้สึกเจ็บปวดนะครับลานนี่นะครับตอนนี้ไม่สามารถรับรู้ถึงอะไรได้อีกหลังจากผ่านไป3วินาที แม้ว่าสำนักชิงหยุนจะเป็นชาวลัทธิเต๋านะครับแต่ถึงแบบนั้นพวกเขาก็รู้จักฝ่ามือสละปัญญาดีที่เป็นแบบนั้นเพราะชาวลัทธิเต๋าและชาวขงจื้อต่างก็มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนั่นเองมายูชิงนะครับรู้ดีว่าฝ่ามือสละปัญญาที่ลู่โจใช้เป็น ฝ่ามือที่ลู่โจใช้นั้นต่างออกไปจากฝ่ามือสละปัญญาที่ตัวเขารู้จักมาชิงไม่เคยเห็นใครใช้ฝ่ามือสละปัญญาด้วยมือข้างเดียวมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นด้านล่างด้านบนนะครับพลังฝ่ามือสละปัญญาถูกปลดปล่อยออกมาจากมือเดียวของลู่โจไม่ได้แตกต่างจากฝ่ามือสละปัญญาที่ถูกปลดปล่อยด้วยมือทั้งสองข้างเลย ซึ่งต้อง <coughs> ตีงูนะครับต้องตีให้ตายลู่โจนะครับเป็นผู้ที่เชื่อในคำคำนี้มาตลอดตัวเขาไม่ยอมปล่อยให้งูพิษหลุดรอดไปเพื่อที่จะรอวันเจ้าแว้งกัดตัวเขาไหมแน่นอนหลังจากเป้าหมายนะครับถูกฝ่ามือสละปัญญาซัดเข้าใส่ร่างกายของลานนี่นะครับก็ถูกพลังมหาศาลนะครับบดขยี้จนเหลือเพียงแค่เท่าฐานของเขาได้ เท่าฐานของเขานะครับได้สะบัดปัดปลิวไปในสายลมที่พัดผ่านบัดนี้ไม่เหลือร่องรอยของชนเผ่าอื่นอีกต่อไปติงสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ 3,000 แต้มวงเล็บหมายเหตุ แต้มบุญที่ได้เพิ่มเติมจากพันธะแห่งโชคชะตาก็ตอนนี้ลู่โจของเราจัดการลานนี่ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแหมมันจัดการยากจัดการเย็นต้องใช้ฝ่ามือสละปัญญาถึง3ครั้งแต่แต้มบุญที่ได้รับกลับมาก็โอเคนะครับ 3,000 แต้มมีข้อเสียอย่างเดียวนั่นก็คือต้องใช้การ์ดจำแลงที่มีมูลค่าถึง 10,000 แต้มบุญสรุปแล้วบวกลบคูณหารนะครับลู่โจของเราขาดทุนยับยับเลยนะครับพลังฝ่ามือนะครับไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นมันเคลื่อนที่ไปที่ด้านหน้าก่อนจะตกลงสู่พื้นตูมต้นไม้หลายสิบต้นรวมไปถึงภูเขานะครับถึงกับแหว่งกันเลยทีเดียวเมื่อฝุ่นฟันจางหายไปนะครับที่พื้นเองก็มีรอยฝ่ามือนะครับ สลักอยู่นะครับอย่างเห็นได้ชัด ทุกๆคนที่เห็นเหตุการณ์ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจดังๆออกมานะครับหลายคนต่างก็กลืนน้ำลายด้วยความหวาดกลัวรอยฝ่ามือที่อยู่บนพื้นนะครับเป็นพลังบ่งบอกว่า นี่คือรอยพลังที่อยู่ บนพื้นนะครับเป็นพลังที่บ่งบอกได้อย่างดีว่าพลังของปรมาจารย์แห่งจินทิงซานนั้นแข็งแกร่งถึงเพียงใดไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่ามหาวายร้ายอันดับหนึ่งของโลกนะครับจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ว่ากันว่าศาลาจินทิงซานไม่ใช่ที่สำหรับคนดีไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ็ดสำนักใหญ่ไม่มีใครรอดชีวิตจากเหตุการณ์การบุกโจมตีในอดีตได้แม้แต่คนเดียวชาวศาลาจินทิงซานช่างไร้ความปราณีแต่สิ่งที่ลู่โจทำไปนะครับก็ยังเป็นอะไรที่น่าประทับใจอยู่ดี สาวกของสำนักซิงหยุนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ ต่างก็เกลียดชังชนเผ่าอื่นมากขึ้นไปอีก แม้ว่าการโจมตีของมหาวายร้ายอาจจะเกินกำลังไปก็ตาม แต่ทุกคนก็พอใจที่เห็นชาวชนเผ่าอื่นนะครับถูกฆ่าตาย ลู่โจชักฝ่ามือกลับตัวเขาไม่ได้อะไรจากการต่อสู้ครั้งนี้นักนะครับ ลู่โจได้ใช้พลังวิเศษไปทั้งหมดกับการสังหารลานนี่เพียงแค่คนเดียว